ครั้นบรรพชาเป็นเพศบรรพชิตเสร็จกิจดังจิตมุ่งหมายจึงตรัสบรรหารให้นายชนะนำมาชาใน และอาภรณ์ก่อนเคยประดับกายย้อนคืนกลับไปกบิลพักนครกราบทูลพระบิดามารดอนนิกรญาติขัตติยวงศ์พงษาทราบความว่าตัวเราได้ออกบวชแล้วเพื่อค้นหาแนวแหล่งแห่งธรรมสาเหตุปัญหาทั้งชาติชราพยาธิมรณะ แม้นมีชัยได้ครอบครองนามโลกุตรธรรมอันพิบูลจะคืนสู่ภารากลับมาเกื้อกูลด้วยธรรมคุณดับสูญทุกข์ใจ นายชนะกราบบาทบงข้าพระองค์ขอบวชตามไปทรงตรัสเอ่ยถามถึงเหตุแห่งความจะบวชตามไปทำไม ในฉันนะกราบทูลอธิบายว่าบวชตามไปเพื่อรับใช้พระองค์ด้วยเคารพรักใจพักสูงส่งข้าพระองค์จึงขอตามไปถ้าตัวท่านนั้นยิ่งใจพักเคารพรักเราดังคำไขขอให้ทำตามเหมือนดังข้อความที่เราสั่งการไว้ จงรีบพามาอาชาในและอาภรณ์ประดับกายหนีไปพลันถ้ายังขัดขืนฝืนคำสั่งนั้น เราจะลงโทษท่านทันที นายชนะจำลานิรา เพราะว่ามิอาจขัดวจี ด้วยฤดีดังมีไฟลนก้มศีรษะตนสพระบงกฎบาทอยู่คน น้ำตา หล่น ไหลปนเปื้อนหน้ารวยรินแล้วประทำประทักษิณ มหาสัตว์จนสิ้นครบสามรอบแล้วหมอบลา ส่วนสินทบอาชาลัย เต็มไปด้วยหยาดจากสุธาราแทนถ้อยวาจาและดวงใจ แลบชิวหามาเลียพระบาททันใด พระโพธิสัตว์ได้ ทรงลูบไล้หลังอาชา แล้วตรัสคำสุนทรกถา ประโลมและปลอบอาชาอย่าโศกาฟูมฟา